เยี่ยมคอกบ้านๆครับโอ้ดีใจหลายครับมื้อนี้ดีใจครับท่านสสแห่งครับเพิ่นมาหาครับมาเยี่ยมมายามลูกหลานนะครับ
เมื่อเมื่อนี้เมื่อนี้ลงพื้นที่มาเยี่ยมเมืองงัว
ครับ ครับ
เอออยู่
อ่าง
บ้านอ่างหินเนาะ
อ่างศิลาครับ
อ่างศิลา
ครับผม
โอเคไป
ครับผมขอบคุณครับ
ไปเบิ่ง
โอ้ยเละเลยนะครับท่านโอ้ย
เออ
ผมบ้านผมบ้านครับ
เละๆก่อนเละๆบ่ เละๆก็เละๆนะ
โอ้ยเป็นลุยแห้งครับ ขอบไปหน่อยครับ
ไปเบิ่งงัวไปเบิ่งงัว
โอ้ยเดี๋ยวเลยครับ โอ้ยเละแห้งเลยครับท่าน บ่บ่คิดบ่ฝันมา เดี๋ยวนี้ไม่เหยียบ เกียร์ไรครับ
สะพานสะพานขามงัว
ครับ ครับ มันไปเบิ่งอยู่ทงอยู่หน้าเลยครับ ผมนึกว่าท่านสิบ่ได้เบิ่งอีหลี
ว่าอยู่ผมเตรียมไปงานศพกันเลย
โอ้ครับ นี่ครับ
สระใหญ่ค่ะเลี้ยงปลาปลานิล
อืม
เรื่องอะไรวะ
ใหญ่แล้วบ่
ก็
พอปิ้งแล้วบ่
โอ้ใหญ่อยู่ค่ะ
มันรุ่นตัดคนที่มันรุ่น
ครับนายครับ เหลือนายเด้อตัดต่อตัด
เออใช่ครับใช่ต่อ
ครับ
ต่อ
อ๋อเป็นสิเจ็บแล้วค่ะ
นี่นะครับลูกชาย โอ้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เพิ่งก็ได้ปลา
ปลาคอยนั่นเสียไปปล่อยครับ
เนาะปลาคอน
อ๋อ
ครับปลาน้ำมันบก
ปลาเข็งครับปลายังไง
มันจะปลาเข็งครับ
ปลาเข็งปลาเข็งเอาไปปล่อย
เออสุดยอด
เอาไปปล่อยครับ
ไป ตัวใหญ่ไปปิ้งแล้วพอ
โอ้นี่งัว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 พอแล้วงัวงามงัวงาม
ก็ได้เบิ่งแล้วครับครับ
งัวงามงัวงาม งัวงามงัวงาม
นี่แหละครับลูกชายที่บ้านนะครับ
สอดบ่นี่ไฟสอดบ่นี่
บริเปิดครับสวัสดีครับ
ผมบอกครับ
ตอนนี้ครับ แต่ว่าเขากระยานเนาะ
แม่นครับ
ครับ
เขากระยานเนาะ
ผู้ใดเอาอันนั้น
โอ้ได้ยามาเข่งนึงได้ยามาพร้อมเลยยาพันยังไงเนี่ย
ไอ้ซิกแนลครับ
ซิกแนวซิกแนวซิกแนว
ครับ
อันนี้มาเบิ่งงัวนี่งามๆนี่งามๆ
ครับ งองามกับบ่อันนี้แหละครับพ่อได้เบิ่งครับ
เออพ่อเรามันนุ่ม
ครับ